อ่ะสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูปิ่นโตนะครับ
ยกแล้วครับ
วันนี้ก็เป็น กิจกรรมลูกเสือนะครับ ของกลุ่มสีชมพูเรานะครับ อ่าวันนี้วันที่ เท่าไหร่ ฮะ ลูกเสือลืมวันที่ครูก็ลืมวันที่วันที่ อ้าวสิบสามนะครับ วันนี้ที่สิบสามนะครับ
โรงเรียนบ้านโคกกลางหน้าที่มาถึงพร้อมยังครับลูก
กุมภา
ถ้าเกิดยังไม่พร้อมเดี๋ยวให้เวลาสักครู่
เกือบวาเลนไทน์แล้วนะครับสิบสามกุมภา สองห้าหกแปดนะครับ ปีนี้ก็จัดที่โรงเรียนสีชมพูนะครับ เป็นเจ้าภาพนะครับ ปีที่แล้วก็อยู่โคกกลางนะครับ ก็สลับหมุนเวียนกันไปนะครับ วันนี้คือเด็กๆลูกเสือนะครับ
ในแถวไม่คุยครับ
และเนตรนารีของเรานะครับ ข้างหลังเป็นโคกกลางเพิ่งมานะครับ
มองตรง หมู่บริการ ชักธง ฝากอาวุธไว้กับเพื่อนครับลูก วิ่งมาเลย
วิ่งมาเลยครับวิ่งมาเลย
ตอนนี้ก็
ทำวิทยาหัด
จะเป็นการเปิดกองนะครับแล้วก็เดินทางไกลนะครับในช่วงเช้านะครับ
ทำวิทยาหัด
ซึ่งบ่ายก็จะเป็นฐานผจญภัยนะครับ อันนี้เป็นเจ้าภาพนะครับนำทีมโดยเดอะฟอน มาเซีย ครับผมสวัสดีครับ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเราดู กิจกรรมนะครับเดี๋ยวดูช่วงปล่อยตัวนะครับเดี๋ยวครูจะไปดูแต่ละฐานให้นะครับเดี๋ยวค่อยไปดูนะครับ อ่ะอันนี้คือ
ไม้คลองไขว้มาไว้ที่แขนซ้ายนะครับ
ผู้กำกับนะครับเออเดี๋ยวครูกลับมาถ่ายให้โอ้ยเนาะ
ไม้คลอง
นี่คือคณะผู้กำกับเรานะครับ
ยกมาไว้ระหว่างขาแล้วก็ไขว้มาไว้ที่ แขนซ้ายนะครับ
คณะผู้กำกับเรานะครับ
หันหมวกนะครับหลุมหมวกมาด้านซ้ายนะครับหลุมหมวก
เดี๋ยวไม่ได้ถ่ายเอาถ่าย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 ตอนท้าย
หลุมหมวกมาด้านซ้าย
มามาถ่ายถ่ายถ่าย ถ่ายถ่าย เอาถ่าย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 น้องพลอยน้องพลอยว่าไม่ได้ถ่ายนะครับ ไม่ได้ถ่าย อืมอืม เนี่ยเฮ้ย เนาะ เอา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 มามา เอามาส่งให้นาลีด้วย
ผู้อำนวยการ
มา
กองลูกเสือ
เออจะพาไปอยู่วันที่ยี่สิบสาม
โรงเรียนบ้านแสงอรุณ โรงเรียนบ้านโคกกลางโรงเรียน บ้านโนนประเสริฐ ท่าน ผู้กำกับ ลูกเสือ เนตรนารีที่รักทุกคนครับ ยินดีต้อนรับสู่ ค่ายลูกเสือชั่วคราวโรงเรียนบ้านศรีชมพูซึ่งวันนี้ คณะทั้งผู้กำกับ ทั้ง
โอเค
ลูกเสือเนตรนารีนะครับมาพร้อมกันที่นี่เพื่อทำกิจกรรมการอยู่ค่ายพักแรมนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า พวกเรา จะอยู่ค่ายชั่วคราวแห่งนี้ อย่างมีความสุข ขอให้พวกเรามีสุขภาพพลานามัยที่เข้มแข็งแข็งแรงต่อสู้กับการฝึกฝน อย่างเต็มที่นะครับวันนี้ได้เวลาเหมาะสมแล้ว
เดี๋ยวครูจะไม่ตัดนะครับก็ถ่ายเท่าไหร่ก็ลงไปหมดเลยนะครับ
ขอเปิดการอยู่ค่ายพักแรม
ให้เด็กได้ดูตัวเองด้วยทุกกิจกรรม
ชั่วคราว โรงเรียนบ้านศรีชมพูประจำปี การศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บัดนี้ครับ
กองตรง วิทยาวุฒิ เรียบอาวุธ จัดระเบียบพัก
ฮะ
แล้วต่อไปครับ
เอาหนู
ขวัญใจทำไมไม่มา
เอาแกน
ปล่อยเสียจนเกินเดียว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 
อ่าเดี๋ยวจะปล่อยแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวก็จะปล่อยเด็กๆแล้วนะครับ
ฮิปฮิป
ตอนนี้กำลังอ่าค่อยๆ
เดินอุ้ยอ้ายมันเดินอุ้ย
ทำกิจกรรมอยู่นะครับข้างหน้าอยู่
ตาลาตาลาลาตาลาลาตาลาลาเอ้าฮิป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 โอ้ โหตัวมันใหญ่ตัวไง อุ้ยอ้ายมันเดินอุ้ยอ้ายตาลาลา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  เอาไปไปไปต่อไปเออรอบต่อไปไม่อันนี้เด้อเพราะว่า
เดี๋ยวจะหมดแรง
อ่ะตอนนี้เด็กๆเริ่มเดินทางแล้วนะครับเป็นหมู่แรกนะครับไปแล้ว
เดิน
นำอยู่โดยเจ้าภาพเราสีชมพูนะครับ โอเค
เดินทางไกลเดินทางไกลเดินอย่างไรให้ถึงปลายทาง เราลูกเสือ ชาติเชื้อวชิรา ต่างตั้งหน้า ตั้งตามุ่งไป ทางทะเล สู่ภูผา
อะไรนะครับ หมู่แรกนะครับระหว่างลูกเสือกับเนตรนารีนะครับแต่ละโรงเรียนนะครับก็แยกกันไปนะครับ
ท้าใจ ผจญภัยและพิชิตมันถึงฝนจะตกหนาวร้อนเพียงใดลูกเสือไทยไม่เคยไว้วัน
แต่ละโรงเรียน เป็นหอมนะครับ
วันทั้งวัน
อ่าเดี๋ยวเราจะไปดูประจำค่ายนะครับประจำฐานนะครับว่าตรงไหนบ้างนะครับ โอเคเด็กๆไปแล้วนะ ไปแล้วนะครับไปแล้วไปแล้วไปแล้วหมู่แรกไปแล้วนะครับเดินทางไปแล้ว
เดี๋ยวจังหวะนี้ จะต้องกันชุดนี้สีแดงนะครับ
อ่าตอนนี้ชุดที่สองนะครับกำลังปล่อยไปแล้วนะครับชุดนี้นะครับรับ
เดินฝั่งนี้
แล้วจำกันให้ได้นะครับ
น้ำแล้วก็ต่อ
เพราะว่าตอนบ่ายเราจะได้ไปด้วยกันอีก
นะครับรับน้ำ
นะครับ ตอนบ่ายเราจะได้ไปด้วยกันอีกช่วยเหลือกันนะครับนายโม
เราจะเข้าฐานนะครับเดินทางไกลนะครับ เดี๋ยวครูจะพาไปดูนะครับปล่อยอีกสัก
โรงเรียนแดน
ชุดสองชุดนะครับเดี๋ยวครูพาไปดูนะครับเพราะว่าตอนนี้ชาร์จแบตแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับ
สีชมพูเธอก็อย่าเฝ้าอย่างไร
รอเพื่อนรอเพื่อน
เราจะตามเด็กๆไปนะครับ
เออเธอก็รอเพื่อนหน่อยบนว่าจะคว้างรูทางจะไป
อ่ะเดี๋ยวครูปิ่นโตจะพาไปฐานแล้วนะครับตอนนี้ก็เหลือนิดนึงนะครับเด็กๆก็จะ เดินทางหมดทุกหมู่แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะตามหมู่นี้ไปดูฐานอาจจะไม่ตรงฐานนะครับครูก็จะพาลัดเลาะไปตามป่านะครับเดี๋ยวเราก็ ไปดูนะครับว่าเจอกับหมู่ไหนบ้างนะครับตอนนี้นำโดยซิกนะครับ <laughs> เยี่ยมครูเราเนี่ยเดี๋ยวครูจะตามไปแล้วค่ะ อ่าเดี๋ยวตามหมู่นี้ไปนะครับไปฐานที่แปดนะครับ ไปดูกันคุณน็อตเราครูใหม่นะครับอันนี้คุณน็อตรับเด็กนะครับ ตอนนี้ฐานที่แปดเลยนะครับฐานสุดท้ายเดี๋ยววนไปนะครับฐานอะไรทำ ตาม
เริ่มเลยนะ
ผู้
เริ่มเลยนะอ่า
ทำ ตามคำสั่ง นะครับ
ช้างมีหู
หมู่นี้เดี๋ยวเราไปฐานที่แปดนะครับแล้วครูจะพาไปฐานอื่นๆนะครับอันนี้
ฟังนะไม่ต้อง
ยังไม่ได้ไปนะครับ
เออไม่ต้องเอ่อลังเลครับพูดความจริงอ่ะไม่ต้องลังเล
ชุดนี้นะครับ
อ่า คนมีขา คนมีแขน
ทีนี้กำลังรอนะครับเพิ่งปล่อยมา
คนมีนิ้ว คนมีผม คนมีขน อ่าคนบ่มีขนบ่ อ่าอันนี้เอ้า อ่าคนมีขนเด้งดินี่มีขนอยู่ เอออ่ะทีนี้ถ้าเกิด มาเลย
อืม
มา มูบางใหญ่พลาดหลายเลยพลาดไป เออ เออตั้งใจเดี๋ยวโดนหักคะแนนคุณครู ลำดวนเตรียมพร้อมหักคะแนน อ่าอ่าอีกอีกรอบหนึ่งอ่าอีกสักสองรอบแล้วกันจับคนอีกสักสองรอบนะครับคุณครูอ่า เอาช้างมีหู คนมีขา คนมีหาง คนมีแขน คนมีผม งูมีหาง เริ่มปรอบและรอบและอ่าอ่าเอาไป อ้าวคนมีหาง อ่ะออกมาเลยใครตะกี้นี่ อ่ะอีกรอบหนึ่งจับอีกรอบหนึ่ง
ก็เป็นกิจกรรมสนุกๆนะครับของกิจกรรมลูกเสือเรานะครับ เดี๋ยวดูสักแป๊บนึงนะครับโจกิจกรรมนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเข้าไปฐานอื่นๆกันนะครับผม นี่ครูจะไม่ตัดนะครับครูก็จะถ่ายแล้วก็ลงเลยนะครับ
อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
พยายามเก็บให้ครบนะครับสำหรับเด็กๆนะครับ
อ้าว
เพื่อให้เด็กได้กลับมาดูนะครับ
ช้างมีขา คนมีขา
ครูว่าจะไลฟ์สดแล้วนะครับแต่ว่าครูคิดว่าแบตครูคงไม่พอนะครับ งั้นแล้วนะครับครูขอเป็นถ่ายคลิปแล้วกันนะครับ
เลย
อ่ารอบกองไฟน่าจะไลฟ์สดให้ดูนะครับ
อ่ะ มีเพียงเท่านี้ครับคุณครูลำดวนครับ
แล้วเราไฟชาร์จแบตจะไลฟ์สดนะครับรอบกองไฟนะครับ
จะโดนลงโทษเออโดยการให้เต้น ใหญ่แลบ
โอ้ นิวแรงๆก็ติดอยู่นะ เอา สุยาเขินก็ไปเต้นอยู่อันเขาขาดหมอลำอยู่
<laughs>
เอาแล้วก็เต้นได้ล่ะ เอาดี
อ่าน่ารักนะครับดูเป็นความสนุกสนานของเด็กนะครับการแสดงออกนะครับ อันไหนที่ แสดงออกนะครับน่าชื่นชมเราก็ชื่นชมนะดีกว่าไปรับตานะครับแล้วก็ไปแสดงที่ไม่เหมาะสมนะครับอันนี้คือปล่อยให้เด็กได้แสดงความสามารถเต็มที่นะครับ
โอเค
อ่าตอนนี้นะครับ เด็กนักเรียนนะคะ ก็มาเข้าร่วมนะคะ นี่ครับ นี่นะคะ
เอาครูถ่ายคลิปอยู่ด้วยนะ
เอาเหรอ หนูเป็นคนกด
อ๋อ
เอา
ไม่ต้องปิดนะครับไปครูจะไปฐานแล้วทีนี้นะป้าเรียกรวมแล้วไปเร็วอันนี้คือที่เหลือนะครับเดี๋ยว ไปแล้วก็จะปล่อยนะครับน่าจะเป็นเหลืออีกประมาณสามสี่ชุดสุดท้ายแล้วนะครับเดี๋ยวครูจะไปฐานอื่นไปเร็วๆเร็วๆเดี๋ยวเดี๋ยวไปเจอกันที่ฐาน อ่ะนี่ครูกำลังขับตามเด็กนะครับเข้าฐานน่าจะเป็นฐานที่หนึ่งนะครับเมื่อกี้ฐานที่แปดนะครับอ้อมมาฐานที่หนึ่งเลยนะครับเดี๋ยวเราก็จะวนไปดูเรื่อยนะครับ เดี๋ยวไปดูฐานนี้ครับว่าเป็นยังไงบ้าง อ่ะนะครับครูรู้ว่าฐานที่หนึ่งนะครับเป็นฐานที่สองนะครับระเบียบแถวนะครับ กี่ครู ก็ยังไม่รู้นะครับเส้นทางนะครับ อ่ะมาดูฐานที่สองนะครับอาจจะไม่ครบทุกแถวนะครับเพราะว่ารถไม่ถึงนะครับครูก็จะวนอ้อมไปนะครับพยายามก็เก็บให้ได้เยอะที่สุดนะครับ อ่ะหมู่ที่สองฐานที่สองนะครับระเบียบแถว
เป็นอะไรครูหนุ่ยกับครูลินก็เหมือนกันนั่นแหละ
อะไร
จัดแถว ว้ายจัดแถวนี่แม่นี่มาแตะอะไรกันจังไหน
จังสี่แม่ผู้เฮ็ดให้เบิ่งนี่แม่ บ่เป็นจังสี่เด้
สั่งไว้ทั้งหมดจัดแถว
แถว
ยับแม่บางบ้านน้องประเสริฐแต่บ่เป็นจากอะไรเขาเด้เออ
ตั้งสายชนกัน
มาเออมา มาพี่ยืนโต๊ะเออ
เอาอันนี้ไปก่อนนะอันนี้ไปก่อนแล้วค่อยทำ
ให้คุณหนูเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยนั้นเข้าไปทำใหม่
ทั้งหมดแถวตรง
หมดแถวตรง
เอาสั่งมาอีกรอบหนึงเนี่ยเอาทั้งหมดจัดแถว
เข้มแข็งจัดแถวเฮ้
ทั้งหมดจัดแถว
เฮ้
จัดแถวบ่อยเธอสั่งเขา
เร็วทั้งหมดจัดแถวเฮ้
เธอก็ต้อง
ก้าวเท้ามาก้าวเท้ามา
แถวตรง
แถว
อ่ะนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปท่านต่อไปอันนี้เป็นระเบียบแถวนะครับซ้ายหันขวาหันนะครับ
เราจะสั่งทีละ เราจะทดสอบทีละสองรอบพอ ซ้ายหัน
หนึ่งสอง
ซ้ายหัน
หนึ่งสอง
ขวาหัน
หนึ่งสอง
ขวาหัน
หนึ่งสอง
หลังหัน
หนึ่งสอง
หลังหัน
หนึ่งสอง
เดี๋ยวเราไปดูฐานอื่นต่อนะครับ
ได้ไหมคะ ทำได้โอเคเยี่ยมมาก อ่ะ หมู่แรกยืน
ซ้ายหัน
นับดังๆค่ะนับดังๆเอาเธอคือบ่หันนะหมู
ขวาหัน
อ่ะเดี๋ยวไปดูฐานอีกครับ
ด้วยครับ
อ่ะโดดข้ามมาฐานสี่นะครับกดและคำปฏิญาณเลยนะครับ มันลดไปไม่ได้ทางนู้นนะครับไม่เป็นไรครับครูก็จะพาตามให้เก็บนะครับเยอะที่สุด อ่ะเด็กๆเพิ่งมาแล้วนะครับ กดและคำปฏิญาณนะครับของลูกเสือนะครับ
ขยับลงอีกลูก
เขาจะใกล้เนาะเขาจะอบอุ่นเนาะสัว
ตัดมาเลยลูกตัดมาเลยเออนั่นแหละ เออแถวไม่ตรงบอกเพื่อนสิ
ออน
ผู้ชายต่อท้ายเลยต่อท้ายตรงนั้นเลย
โมจ่าแถว โมจ่าแถว โมแถวตรง พัทยาหัด หมู่จำปี หมู่จำปา หมู่นกหัวขวานและหมู่นกยูงพร้อมที่จะได้รับการทดสอบแล้วค่ะ แถวตรง
ขลังเอาหมูผสมก็ได้นะลูกจะได้ไม่เยอะ ฐานนี้นะคะฐานที่สี่กฎและคำปฏิญาณตนนะคะ ท่องได้หรือยังลูกเสือ ได้แล้วเนาะงั้นก็ต้องทดสอบหน่อยอ่ะทั้งหมดนั่ง เป็นไงเหนื่อยไหม
ผ่านครับ
ต้องอดทนนะคะลูกเสือต้องอดทน เรามาเพื่อฝึกความอดทน อ่ะข้อที่หนึ่งของกฎว่าไงกฎของลูกเสือ เอาขอขอขอฟังกฎของลูกเสือหน่อยสามสี่
หน้าฐานนี้ก็ไม่มีอะไรครับเป็นกฎของลูกเสือนะครับของเด็กๆให้รู้ถึงกฎระเบียบของลูกเสือครับมีอะไรบ้างนะครับเวลาที่เขาค่ายเพื่อจะเป็น ระเบียบเดียวกันนะครับ ทำตามเดียวกันนะครับ เดี๋ยวครูจะพาไปฐานอื่นต่อไปนะครับ อ่ะโดดมาฐานเจ็ดนะครับเกมเพลงหมอลำนะครับ โอเค เพิ่งมาถึงพอดีเลยนะครับแจ่มเลย นี่เลยนะครับ
แต่ละหมู่แต่ละหมูค่ะ
เอา
อ่าเนนารีใครคะ
น่าจะแบ่งมา
ตัดไปใครคิดว่าเด็ก
อ่ะเดี๋ยวก่อน ก่อนอื่นนะครับ ให้แต่ละหมู่แต่ละหมู่นะ
ลูกเสือ
เอาสัมภาระวางลงก่อน
อ่าไปไปเลย ซุกเข้าไปลูกเอาสัมภาระไปวาง
ไม่มีไม่ต้องไปวางเดี๋ยวเตรียมเต้นอย่างเดียว
อ่าสัมภาระวางค่ะ
เอาไม้เอาไม้อันนี้ไปเก็บน้ำนี่ตัวนี้นี้ด้วย
เก็บอาวุธและสัมภาระ
กระเป๋าสัมภาระเอาไปวางไว้ก่อน
ห้า สี่เร็วสาม สอง สาม
สนุกสนานนะครับสำหรับฐานนี้นะครับ ครูก็น่ารัก
จับนะคะ คุณครูจะไปเล่นให้ดูนะคะ อ่า
นอนนะ
นะคะตอนนี้คุณครูดูอยู่ว่า ตอนนี้ยังไม่มีคะแนนเลย
จัดไปหมู่ไหนไม่เต้นครูไม่ให้คะแนนนะคะ เก็บตัว โอ้โหเนตรนารี เนตรนารีคนเดียวนะคะที่เต้นแรงที่สุดเลย สุดยอดมาก เฮ้ย ลูกเสืออย่าไปยอมแพ้นะคะลูกเสือไม่ยอมแพ้ อ่าลูกเสือคุณครูจะให้คะแนนเป็นกลุ่มนะคะให้คะแนนเป็นกลุ่มนะ อ่า จัดไปจัดไป อ่ะแรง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 
อ่าจังหวะสุดท้ายแรงๆอาพวงกลับให้คะแนนครับ
อ่า อ่าให้คะแนนนะคะให้คะแนนนะคะตอนนี้ให้คะแนนนะคะเออ เออเออโอ้โหเนตรนารีเนตรนารีสุดยอดเนตรนารีสุดยอด เฮ้ย เฮ้ย โอเคนะคะ ยังเลยสามสี่
อ่ะเราดูไปดูฐานอื่นนะครับน่ารักมากครับเด็กๆนะครับครูครับสุดยอดครับผม
อ่า สุดยอดสุดยอดสุดยอดนะคะสุดยอด อ่า อ่า
นะครับเราข้ามมา ฐานที่หกนะครับผม ฐานที่หก ปริศนาคำทายนะครับผม
เรียบ
มา ข้ามมาเลยนะครับ
โอเค ทั้งหมดขวาหัน ทั้งหมดนั่งค่ะ อ่ะ
พี่หนุ่ยเรียนแล้วเหรอครับ
ฐานนี้ฐานที่เท่าไหร่แล้วคะ
ขับรถมา
มาเดี๋ยวจะเดิน
จะอ้อมไม่ไหว
ป้ายไหมเห็นป้ายไหม
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
ฐานที่เท่าไหร่
ฐานที่หก
ฐานที่หกเมื่อกี้ไปฐานที่เท่าไหร่มาคะ ฐานที่ห้านี่คือฐานที่ ที่หก
มันจะไล่เลข
ชื่อฐานอะไรเอ่ย เอาสมุดมาค่ะลูก
เมื่อกี้นี่ไปฐานที่เจ็ด
อ่า
เดินถอยหลังกลับมาใช่ไหมเจ็ดแล้วก็หกแล้วก็ไปห้าสี่สามสองหนึ่งเข้าใจไหมครับ
เอ้ ยไม่ได้ดูแล้วส
อ่าเราจะทวน
ิ
ทวนแผนที่กลับมา
โอเค
เรามาดูกิจกรรมของฐานนี้ครับ
โอเคเนาะ อ่าสามารถทำท่า ปฏิกิริยาอะไรทุกอย่างที่สามารถให้เพื่อนรับรู้ได้ว่าคำที่อยู่บนหัวนี้คือคำอะไร
ส่งเสียงได้เช่นเหมือนเสียงมันคือตัวอะไรส่งเสียงได้อ่า
อ่า เสียง ได้แต่ไม่เป็นคำโอเค โอเค โอเคไหมคะหมู่นี้ โอเค เออถอด
ทำท่าทำทางส่งเสียงที่เป็น
อ่ะถอดอุปกรณ์ไว้รอเลยนะคะ
อะไรก็ได้ที่ไม่บอกว่าเป็นคำไหนเดี๋ยวเพื่อนจะพูด พูดมาเองเขาจะพูดมาเรื่อยๆเออพยักหน้าถ้าใช่อ่า
ใช่ อ่ะใช่หรือไม่ใช่
มันมีคำไหนพยักหน้าไหม
ทำได้แค่
อ่ะ
แล้วก็ทำท่า
อ่านออกไหมมาดูก่อนนะครับ อ่า
อ่ะจับเวลาหนึ่งสองสาม
เอาเริ่ม เออมาโอ้มาทีแรกก็ได้ละอะไร
มาแล้ว
ขี้มูก มาเป็นหวัด
ตบ ตบเนี่ยเลยครูอ่ะ
ลักษณะมึงได้ไหม ทำคู่กันได้ให้เพื่อนดูได้
อ่า ช่วยกันในหมู่ของตัวเอง
เอาข้างล่างกัน มาแล้วมันได้แล้วมาอะไรอีกอะไรอีก
บ่ออกบ่มีในนั้นเลยห้องมาคิดบ่ออก
ทำเป็นท่าเป็นทางได้ลักษณะคืออะไร ลักษณะเป็นยังไง เอาทีละคำดิดลูกแก้ว
ดีดหัว
มันมีความหมายความหมาย
อยู่ในหัวมีอะไร
อะไรเขาเรียกว่าอะไรนอกจากหัวเนี่ยเขา
มาดีดผม
ช่วยได้ไหม
ต้องจะบอก
อะไร ในในในผมเข้าไปอีกเข้าไปข้างในอีกเข้าไปข้างในอีกเข้าไปข้างในนี่ข้างในนี่
มาดีดสมอง
ถอยออกมาถอยออกมาถอยออกจากสมอง
ลึกไปลึกไป
ถอยออกจากสมองมันคืออะไรหุ้มอยู่
มาดีดกะกระดูก
กระดูกเฮ้ยมันเลย
มาดีดกระโหลก
เออเกือบตาย ตีซิมพูสิ
จับเวลา
เร็ว
วันนี้
เมื่อกี้ลม
เฮ้ย
อ่า
เปล่า
เข้ามาเข้ามา เข้ามาเข้ามา
ยากไปเอาเอาโอเค
ทำท่าเลย
อะไรอ่ะพูด
ทำใส่สองคนประกอบได้ ประกอบท่าทางได้สองคนน่ะ
กำมือกำมือเอาเห็นเอาเห็นสิขี่
เออ
ขี่ช้างจับตั๊กแตน
เฮ้ยโอ้เก่งมาก สุดยอด
กลุ่มสุดท้ายยืนค่ะ
อ้าวเริ่มจับเวลาครับจับเวลา แลบลิ้นแลบลิ้นไม่ใช่แลบลิ้นอะไร เอา
มันอาจจะมีแถวนี้หรอกมั้ง
หากล้วยว่ะคุณหากล้วยคุณหากล้วยแบบ เออ
ผี
เออไม่ใช่
ตาโล
เกือบเกือบ
ไม่ถึงว่าตาโลเหรอ ผี พี่ตา
ตาอะไร
ตายัง ตานี่
โอเคครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดู อ่าของ ด่านอื่นด้วยนะครับไม่รู้ว่าครูจะไปถึงหรือเปล่านะครับถ้าไม่ถึงก็จะปิดไว้แค่นี้นะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูอีกสักรอบนึงนะครับ ว่าเราจะได้เจอไหมนะครับ
จากการที่เรา
อ่ะนะครับเดินผ่านลูกเสือในนารีพอดีนะครับ
ตั้งยังเนี่ยครับ
เอาครูปิ่นโตไง
ครับ
โอ้ยสวยมากเลย
ชาวยูทูบสวัสดีชาวยูทูบสวัสดี
อ่ะเพิ่งผ่านหมอลำซิ่งมาตะกี้นี่นะพวกนี้ อะไร
แรกหนูนึกว่าครูเป็นคนคนตีนครูหนูอยากกระโดด
โอ้ย
ร้อนอ่ะครูหนุ่ย น้องนั่นหรือน้องนี่
หัวหน้าหมูทำไมมันช้าจังเลยเนี่ย
เอา
นะครับโอเคครับ อ่ะนะครับฐานนี้น่าจะเป็นฐานท้ายนะครับ ที่ครูจะมุดทะลุเข้าไปหาฐานให้ได้นะครับ ฐานเงื่อนนะครับ ฐานที่ห้านะครับ อาจจะไม่ครบทุกฐานนะครับ เพราะว่ามันลงไปไม่ถึงนะครับครูเดินไปไม่ได้นะครับมันไกลมาก นะครับ เอาใครเป็นอะไร
ไอเจไปซื้อน้ำอ่ะพี่หนุ่ย เดินมาทางนี้
อ่ะแล้วนะครับฐานเงื่อนเรานะครับ ที่สุดท้ายนะครับที่จะมุดทะลุไม่ได้นะครับ นำโดยครูโตโต้นะครับ
เอาเลย วงสายฮานุเฮ็ดคล้ายๆกันเอาเฮ็ดเป็นวงหน่อยๆมาเหมือนกัน
ยินดีต้อนรับคุณเลยครับ
เหลือปลายเชือกไว้อย่างนี้เลย
ไม่ทราบว่ามีอะไร
อะไรนะ
มีอะไรมากินนะ
มันมีอยู่มะพร้าวเหลือแต่เมื่อวานนี้
ไอแบบไอทั้งคืนนะมะพร้าวนี่
สอดข้างใต้
ไม่ได้เอาขนมมา เอาทำไมมันเยอะจังนี่
เอามันมาชนกันชนกันเลยมันเป็นศูนย์กลางได้
โอ้ ตรงนี้ศูนย์กลางใช่ไหมฮะเออใช่
ด่านที่ห้า
ด่านที่ห้าครับเป็นศูนย์กลางพอดีเด็กมาจุ่มกันทีเดียวเลย
กูได้เงินเดียว
เจอรูตรงนี้อยู่ใช่ไหม
พี่แรก
มันผู้ใดเฮ็ดถือมันสิมันสิล็อกเลยมันสิรูดบ่ได้ ใส่ฮานู ได้ยัง อ้าว ผู้สอนแบบเร่งรีบขึ้น เอาใหม่เอาใหม่ช้าๆได้หรือยังนี่ อ่านี่ได้ยัง อ่าเหลือปลายเชือกไว้สอดเข้าข้างใต้ สอดยัง โอเคแป๊บนึง สอดหรือยังผู้ชาย สอดจากนั้นนี่เอาเชือกนี่จับมือ เอาไปทั้งหน้า เห็นไหมเอาไปทั้งหน้านี่เราแท่งลงมาเลยแท่งกลับลงมา อ่าปึ๊บ มันจะเหลือไอ้รูนี่อยู่นี่มันจะเป็นรูจังสิเขาก็เอาตัวเนี่ยตัวที่เขาแท่งขึ้นมานี่จับ จับเกี่ยวกลับมา
อ่ะนะครับเดี๋ยวครูก็จะปิดคลิปสำหรับช่วงเช้านะครับ แค่นี้นะครับ เดี๋ยวช่วงบ่ายเราจะ ไปดูกิจกรรมฐานผจญภัยนะครับสำหรับช่วงเช้าเราก็จะเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ อ่ะสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับช่วงเช้านะครับอ่ะสำหรับช่วงเช้านี้ก็สวัสดีครับไว้แค่นี้นะครับจะเจอกันช่วงบ่ายครับผม